โอเคครับ วันนี้จะมาแนะนำกีตาร์ตัวนี้นะครับ เผอิญผมเนี่ยเพิ่งไปรื้อห้องเก็บของแล้วเพิ่งเจอ คือเก็บไว้นานแล้ว เก็บไว้จนเรียกว่าจะลืมไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้มาประมาณปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ จำไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้คือ Gibson นะครับ รุ่น Les Paul นะครับ Les Paul นี่ครับ ใบ Certificate หรือใบรับรองนะครับ คลาส ห้า นะครับ Serial Number มีอยู่ครบนะครับ ซองก็ยังมีอยู่เลย ตัวนี้ไปซื้อที่อเมริกานะครับนะตอนนี้ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้ว น่าจะหลักพันมั้ง ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว ก็เลยเก็บอยู่ในกล่องนะครับ ดูสภาพนะครับ ยังใหม่อยู่เลย แทบจะไม่ค่อยได้ออกมาเล่นนะครับ วันนี้ไปเจอไปรื้อห้องเก็บของเจอก็เลยอ่ะลองเอามาเกาหน่อย